สวัสดีจ้าพี่น้อง ว่ายน้ำ เพราะว่ายน้ำเขาก็แล้วอัน เมื่อกี้ว่าสิถ่ายอัน ให้เบิ่งนำนะจ๊ะเนาะสระแต่ว่าพอดีอันมันมีเด็กน้อย ที่นี่ มื้อนี้ก็เลยไปย่างอันไปช้อปปิ้งมาละได้อันนี้มา อีหยังเอาเดากันนะ โมจิจ้าโมจิอันใส่ทุเรียนเนาะ ของโปรดมาดามอีสาน โอ้ย ว่ายน้ำมาเหนื่อยๆกะ แบบออกกำลังกายแบบอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โมจิ หน้านวลๆนะโมจิอัน ตรงไหน ของโปรด โมจิไส้ทุเรียนนะคะนะ มายั่วๆนำกัน มันอัน เดี๋ยวนะคะ แสงคือเขาอะ บ่เกี่ยวกันแสงมีแสง มาชิมเบิ่ง ใส่ทุเรียน สุดยอด มันเหมือนแบบ หวาน ละมุนนะจ๊ะนะหวานละมุนหอมเหมือนแบบทุเรียนบ้านเขาอะ เหมือน ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบักม่วงข้าวเหนียวทุเรียนใช่ไหม ซื้อมาสองกล่อง มีกล่องที่สอง กล่องหนึ่งมีสองชิ้นนะคะ ชิ้นละ5 เหรียญ ที่เป็นเงินบ้านเฮากับ ประมาณ200กว่าบาท บ่กินข้าวเที่ยง จัดของหวาน เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บๆจ้าเจ้านี่แบบแสงก็แบบ
There is hope. Help feed the Gregors. Donate to Food Bank WA.
ยั่วๆ มื้อนี้น้องอาเรียบ่อยู่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่นมื้อนี้ มื้ออื่นเช้าพ่อจั่งสิมารับมาส่ง แซ่บ ไปละ มากินให้เบิ่ง มากินอ่างหน้า โอเคนะคะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย